สวัสดีครับผมก็วันนี้ครับมาอัปเดตอาการให้ฟังนะครับก็เนื่องจากพิมพ์ยังไม่ค่อยถนัดครับนี่ข้อมือโซนยังบวมอยู่เลยครับผมแล้วก็ที่ตาคุณหมอบอกว่าที่เขียวช้ำนี่ก็เป็นร่องรอยของของโดนโดนหมัดกระแทกนะครับก็ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็น่าจุบแล้วก็ น่าจะหาย รับงานได้ครับผมส่วนจมูก ที่หักนี่นะครับก็มีคนเป็นห่วงเข้ามาเยอะเลยครับก็คุณหมอวินิจฉัยว่า จมูกตรงนี้จะติด ที่หักเนี่ยก็จะต่อได้ด้วยตัวเองครับก็ยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัดส่วนเรื่องจะทำหรือไม่ทำเนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับว่ามัน ต้องคุณหมอบอกต้องดูก่อนว่ามันมันจะเป็นยังไงตอนมันยุบแล้วครับนะครับผมแล้วก็ อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณเวิร์คพอยท์นะครับขอบคุณพี่แก้วนะครับขอบคุณพี่เจนะครับที่ให้โอกาสผมมาชก Ten Fight Ten ให้โอกาสผมได้พัฒนาตัวเองนะครับ ก็เห็นพี่เจเอารูปผมไปลงเรื่องต่อยกรรมการผมก็ขอโทษกรรมการด้วยนะครับคือพลาดไปจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษจริงๆครับผมสิ่งที่ผมต้องขอบคุณอีกคนนึงก็คือขอบคุณแมทธิวนะครับที่ ที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเนี่ย ได้มาวิ่งได้มาเพราะเพราะคุณมาวิ่งกับผมผมเลย ผมเหยาะแหยะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็พูดไปเยอะแล้วแหละก็ไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ยีนนะครับผมที่ ตั้งใจสอนตั้งใจ เอาสิ่งที่ตัวเองรู้ทุกอย่างมาถ่ายทอดให้ผมนะครับ ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณจอนด้วยนะจอน ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยมาสอนผมด้วยแล้วก็ ขอบคุณครูครูมวยที่ค่ายพงศิษฐาทุกคนเลยนะครับ รวมไปถึง ขอบคุณทีมดำด้วยนะครับขอบคุณน้องตวนขอบคุณน้องแขนะครับที่วันนั้นต่อยเสร็จก็เดินเข้ามาดูในห้องเลยบอกเป็นห่วงให้ไปหาหมอเถอะอะไรนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องเชียร์นะครับที่เป็นคนแรกเลยที่วิดีโอคอลมาหาพี่ที่โรงพยาบาลนะครับขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงนะครับผมพี่โอเคแล้ว แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์นะครับวันนั้นยังไม่ได้ขอบคุณกันเลยก็ขอบคุณกองเชียร์ที่มาดูนะครับขอบคุณกองเชียร์ทางบ้าน ขอบคุณกองเชียร์ทีมดำนะครับที่ที่รักผมนะครับที่มอบหัวใจให้ผมเห็นนะครับผมแล้วก็ คือจะบอกว่า เอ่อ สิ่งที่ร่องรอยที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นร่องรอยของ ความภูมิใจในการเป็นนักสู้บนสังเวียนนะครับน้องแขไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่โอเคเห็นว่าจะส่งกระเช้ามาให้พี่ด้วยพี่ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่ แสดงความเป็นห่วงพี่มาตลอดวิดีโอคอลโทรหานะครับเดี๋ยวเราหวังว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ไปที่รีสอร์ทพี่นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณคนที่ส่งแรงเอ่อส่งข้อความมาให้ส่งกำลังใจมาให้นะครับขอบคุณจริงๆผมรู้สึกว่า มีความหมายและผมรู้สึกว่ามีคนรักผมมากกว่าที่ผมคิดมีคนเป็นห่วง มีคนเห็นในความตั้งใจของผมมีคนเห็นในความ เต็มที่ของผมผมผมภูมิใจมากๆแล้วผมมันมีความหมายผมมากๆครับผมบอกไม่ถูกผมขอบคุณจริงๆ ครับผมแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดไปนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้คุณด้วย นะครับผม แล้วก็สิ่งที่ผมต้องขอบเอ่อสิ่งที่ผมต้อง จะบอกก็คือ ตอนนี้อาจจะพูดติดๆขัดไปนิดนึงแล้วคือมันมันปลื้มใจจนแบบว่า บอกไม่ถูกจริงผมว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ จะบอกว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ คือมันมันคงไม่เท่ากับ หลาย ๆ จังหวัดที่กำลังต้องถูกล็อกดาวน์อยู่ตอนนี้นะครับก็ ผมก็ขอส่งกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับเราเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับทุกจังหวัดเลย ก็ คนที่ยังไม่ได้เป็นโควิดก็ขอให้ดูแลตัวเองนะครับเป็นห่วงนะครับส่วนคนที่เป็นแล้วก็ ดูแลตัวเองนะครับขอให้หายไวๆนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอแพทย์พยาบาลทุกคนนะครับที่มีความเสี่ยงนะครับ ผม เป็นกำลังใจให้จริงๆหวังว่า ขอเป็นกำลังใจเล็กๆขอให้คุณสู้ๆนะครับทุกคนเลยครับ ผ่านตรงนี้ไปได้แน่นอนนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการต่อไปนะครับผม ปลื้มใจมากผมบอกไม่ถูกจริงอันนี้ก็เป็นคลิปสดๆเลยซึ่งแบบว่าบทไม่มีเลยไม่ได้ตั้งไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะพูดอะไรอะไรเงี้ยคือพูดจากความรู้สึกจริงๆครับมันขอบคุณจริงๆครับผมบ๊ายบาย อัปเดตใหม่นะครับ